สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้
สวัสดีจ้า
ตำส้มตำมั่วจ้าพี่น้องจ้า
ตำมั่วจ้ะพี่น้องจ้าผัดหมี่ถาดบางใหญ่จ้ะพี่
มา แซ่บๆนำกัน
พี่น้องว่าเห็นผัดหมี่ มาจ้ะพี่น้องจ้า
มาพบมาพ้อแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบคือเก่าจ้า
สาวน้องบัวคือเก่าละพี่น้องจ้า
รอบข้างลูก รอบข้างลูกมื้อนี้วันหยุดจ้ะพี่น้องจ้า
มาจ้ะพี่น้องจ้า
มา แซ่บนำกันมายามวันที่ก็ได้
เดี๋ยวแบ่งผัดหมี่ให้ลูกกันจ้ะ
แม่เจี๊ยบเราแบ่งกันนี้ลูก
ลูกไซ
ครับ
ทางคุณสิบ่ถึง กินเลยครับ กินเลย โอ้ยเสียงงามๆจ้ะ เอาแม่เอาให้ลูก
ให้ลูก เอาลูกละ วางลงข้างล่าง
ครับ
พี่น้องตำมั่วเด้จ้า ใส่หลายอย่างว่ะพี่นึง
แม่นจ้ะมีหอดหมดตรงนี้พี่
แม่น อืมทำแม่ใส่เส้นเกี๊ยวนะเนี่ย
มือด้วย
อืม ตีน เล็บมือนางเล็บมือนางไก่จ้ะ
ลองเสียบเลย
ลูกละ
ปลาหมึกมึกอหย่างกับแม่นี่
หมึกตาสับปะรด
อืม เส้นเกี่ยวจะเป็นไง
อืม ลูกละปูอัดหลาย อืมให้ถ้าปูอัดเนี่ย แยกขึ้นเอา นวดหมึก นวดหมึกดอง เอาผัดหมี่ไปใส่เส้นแก้วอันนี้เอา ไม่เป็นยำกึนๆทำไมล่ะ
จ้ะ เป็นแก้วนี่กรอบๆนะจ๊ะ
อืม ก่อนไม่เนียนอ้อนอน อืม อืม คือละ พี่ให้ลูกชายพัก พี่ตั้งกล้องขึ้นพี่น้องเบิ่ง เห็นหน้าลูกชายนำ พักในลูกสองขีด เห็นคักว่าฉันเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมนูมันหยุด
พี่ตังขยับกันมาอีกที่ลูก กระเติบกันมาอีก
ก็ไม่อีกหรอก
ให้พี่น้องเห็น ยับกันมา
มาทำไมอีกทำไมทำอยู่
อีก เออยับเข้าไปทั้งนั้นทั้งนั้นเออ
บ่ได้ตั้งภาพไว้นอนตั้งแต่วันแรกแล้ว
หมึกกรอบพร้อมจ้ะ แซ่บ
แม่เอาของเขาของนั้นมาดูจ้ะ
เอ้า
แม่ว่ามันเป็นข้าวเย็นได้จ้ะจุหัน
จ้ะ
อืม ข้าวเย็นนะเนี่ย
ไม่รู้แล้ว ก็ไม่เคยกินไปกิน
ข้าวเย็นอยู่หนาเท่าไง
แม่เพ็ญเป็นคนหนึ่งจ้ะ พี่น้องสิบ่รู้จักกันเนาะ
ถ้าบนย้อมกินข้าว แม่คิดเราดอกไปก็มีคน อยู่ในบ้านนะ
แม่น คนหน่อยจ้ะ
แม่ ถูกแบบนี้แล้วจะกินกินอย่างนี้เขาก็กินครับ แบบนี้แซ่บแซ่บ กินหลายอย่างเนาะอันนี้กระดังผ้าบอกไง
ผัดหมี่กระถาดนึงจ้ะเนี่ย ส้มตำตำมั่วกระถาดหนึ่ง
โอ้ยมน มน
นอนเนี่ย
อืม เอาตักที่ไหนก็ตักไปดู
ติดติด
อืม
มีแซ่บแซ่บจ้ะ ตำมั่วแซ่บหลาย
นักเรียนจับนี่สิความที่ลูก พี่น้องเห็นแล้วค่ะเห็นไม่เจี๊ยบเห็นแล้วค่ะจ้ะ คลิปนี้ก็เอาไว้สักนิดนะจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้วันหยุด วันหยุดวันหยุดลูกจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้สักนิดนะจ้าพี่น้องไปแล้วจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปช่องของแม่เพ็ญ
ขอบคุณจ้าขอบคุณครับ
Channel เลยจ้าแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบไปแล้วจ้าพี่น้องจ้ากับลูกๆจ้า